ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ถามถึงงานวันนี้หน่อยครับกับ NESCAFÉ GOLD CREMA
ครับเอ่อก็เป็นเป็นความลับที่ปิดมาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็
เขารู้ทั้งงานนะ
เออ
เอาเหรอ
พี่แจ็ค
เออ
เขา เออเราจริงเหรอทุกคนรู้เหรอ
รู้สิ
รู้ได้ไงอ่ะ
หมายหมายงานมันมีชื่อเธออยู่
โหย
พี่แจ็คก็ไม่รู้คนเดียวแต่พี่แจ็ค
โอเคโอเคก็ถือว่ายังได้อยู่
เอ
เออครับผม
อ
อ่ะเป็นเป็น
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศงานอุ๊ย
โอเคครับ
กับบรรยากาศงานวันนี้กับการ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่บนเวทีกับพี่แจ็ค
ก็ก็ก็ดีครับผมสนุกดีแล้วก็เออเหมือนแบบว่าได้ได้กลับมาเจอกันในแบบเหมือนไปเจอกันที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยแล้วมันงานมันยุ่งมากไม่ได้คุยมากกันก็แบบแบบได้
อ่าฮะ
catch up กันหน่อย
เอ่อแต่ตอนที่สิงคโปร์ก็วิ่งกระโดดเหมือนก่อนเขาเลย
อืม
เออใช่ <laughs> ก็คือแบบว่าแบบไม่ได้เจอกันนานเออแล้วก็แบบว่ามันก็แบบมีความแบบเออแบบไม่ได้เจอกันนานก็มีความคิดถึงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
กระซิบอะไรกันบนเวทีแล้วเยอะเลย
ก็คุยเรื่อง ทั่วไปอะไรเงี้ย
โมเมนต์ magic บนเวที
สิงคโปร์ว่าอะไรเงี้ย
moment magic บนเวทีเยอะอยู่เนี่ย
เออจริง ๆ ก็นั่นแหละครับคุยแบบบางทีเขาว่าอันนี้มันยังไงนะอะไรเงี้ยมันก็แบบตามสไตล์เขาอะไรเงี้ยเขาบางทีแบบอยากรู้ว่าความเป็น
อ่า อ่า
culture ไทยอะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าอันนี้มันใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหรืออะไรเงี้ย
อืม ร่วมงานกันบ่อยๆจะมีโอกาส collab เรื่องงานเพลงกันบ้างไหมเจฟ
อันนี้ต้องดูว่าเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าฮะ เคยมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาไหมคร่าวๆไหมว่าเอ้ยอยากจะชวน
จริงๆเคยมีตอนอยู่ในช่วงช่วงเอเชียอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันด้วยความที่ทั้งทั้งคู่คือยุ่งกันมากอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้ catch up กันเท่าไหร่แต่ต้องต้องดูว่าเป็นยังไง
อ่า
อยากสักแมตช์ไหม
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมก็เกรงใจเขาเขาก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วตอนผมเพิ่งทำอัลบั้มเสร็จอาจจะแบบยังไม่มีงานเพลงในในช่วงนี้ก็มีเพลงที่ใกล้ปล่อยก็คือเป็นเพลงหนังเลย
อ่า
ครับผม
อ่า
เมื่อกี้บนเวที
แต่เมื่อกี้ภาพ moment ที่ออกมาเมื่อกี้
บนเวทีจิ้นได้อีกแล้ว
เออ
เอาอีกแล้วเขาชง
อีกแล้วเหรอ
เออเขาชง
หนักกันอีกแล้วครับคุณ
จิ้นได้อีกแล้ว
เออ
คือกินกับอะไรก็อร่อยอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยเหรอ
ใช่เคมีสาธารณะมากเธอ
เราเป็นเคมีสาธารณะ
ก็ก็จริง ๆ ก็คือให้ผมตอบยังไงอะ <laughs> ก็ก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็
เออ
เออ
จริงๆ
บอกว่าเป็นพี่แจ็คพี่แจ็คน้องเจฟอะไรเงี้ย
ซิ เอ่อก็น่ารักดี
เขิน เขินไหมแฟนคลับชงชงจนเข้มเลยเมื่อกี้
ชงเข้มมาก
ก็จริง ๆ ก็ควร
เข้มยิ่งกว่านี้
จริง ๆ ในงาน NESCAFÉ ก็ควรจะชงกาแฟ
อ่ามาแล้วครับ
ว้าว
ครับผม
ใช่
ครับผม
อ่าโอเคถามถึงเมื่อกี้พูดถึงเพลงอยู่แล้ว
ครับผม
อืม
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ เรื่องนี้ป่ะเรื่อง
ครับผมวิมานหนาม
ประมาณ
ใช่ใช่ผมก็เป็นเพลงหนึ่งที่เอ่อพูดได้เนาะใช่พูดได้
ได้แล้ว
เอาไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอเคพูดไปแล้วแหละไม่ทันแล้ว แต่ว่าก็เป็นเพลงเพลงที่แบบมีความไกลตัวจากผมออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีบรรยากาศหนังครึ่งหนึ่งมีความเป็น
อืม
JeffSatur ครึ่งหนึ่ง
อืม
ใช่
แต่บรรยากาศหนังคือหนังหนังยังไม่ทันฉายเลยแต่กระแสคือแรงมากเลยนะเจฟเป็นไงบ้างในฐานะนักแสดง
อ๋อแต่ โหเป็นกระแสที่แบบเราก็นึกไม่ถึงว่า เราทำงานนี้มาเป็นแบบว่า สองสามเดือนอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบ แล้วก็เขาก็เตรียมกันมาเป็นปี แล้ววันหนึ่งที่มันแบบออกมาแล้ว กระแสทุกคนแบบ เออ แบบตื่นเต้นกันทั้งทางที่มันยังไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยผมก็ไปตามดูคนที่แบบดู react หรือว่าทำ react ทำแบบช็อตต่อช็อตอะไรเงี้ยผมซึ่งเป็นช่องหนังที่ผมดูอยู่แล้วด้วยไง
อ่าฮะ
เออหลาย ๆ ช่องก็เลยแบบรู้สึกว่าเออตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าเออหวังว่ามันจะออกมาแบบที่ทุกคนแบบว่าเฝ้ารอกัน
อืม อย่างเพลงนี้ตั้งใจทำเพื่อหนังนี้โดยเฉพาะเลยหรือว่าทำทำก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นโครงที่มาก่อนหน้านี้ แต่ว่าพอดีว่ารู้สึกว่ามันสามารถเข้ากับหนังเรื่องนี้ได้ประเด็นหรือว่าการพูดเรื่องราวในในเพลงต่างๆอะไรเงี้ยสามารถร้อยเรียงได้แล้วก็เราไปเพิ่มความเป็น
อ่า
พอความด้วยหนังมันจะมีความเป็นชนบทความเป็นแบบว่าไกลจากตัวเมืองมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี sound บางอย่าง sound เฉพาะบางอย่างที่ ที่ปกติผมทำเจฟซาเตอร์ทำเพลงปกติไม่สามารถใส่เข้าไปได้เพราะว่าไม่เหมาะกับบริบทของตัวเองแต่เพลงนี้มันเหมาะกับบริบทของตัวเองมันก็เลยใส่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพลงที่แบบไกลตัวผมประมาณนึงแต่ว่าก็มีความแบบใกล้ตัวผมประมาณนึงเช่นกัน
ซาวนี่จะออกเหนือเหนือไหมฮะ
ต้องรอดูอ่า
เออ ปล่อยออกมานิดนึงแฟนคลับชมมากว่าคุณเจฟทำถึงเวอร์
เพลงเหรอครับยังไม่ปล่อยเลย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
teaser teaser ใดๆ
ตัว teaser
อ๋อ
เออ
ก็ ผมอยากจะแบบทำงานแสดงชิ้นหนึ่งที่มันไกลตัวออกไปเลยเพราะว่า
อืม
คือ ในฐานะที่เป็นศิลปินอะเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งในฐานะนักแสดงก็ควรจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวสุดๆเลย เพื่อที่เราจะได้แบบหมายถึง up level ในฐานะนักแสดงด้วยได้เรียนรู้อะไรด้วยเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราไปเล่นน่ะเราก็รู้สึกว่าใครเสนอบทที่มันเกี่ยวกับดนตรีมาเงี้ยเราปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นนักร้องในในเรื่องที่ตัวเองเล่นแล้วคือแบบเล่นมาแบบบ่อยมากคือทุกเรื่องต้องมีร้องเพลงอะไรเงี้ย
อยากฉีกลุค
อืม
ก็เลยอยากจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวก็เลยแบบตัดสินใจเรื่องนี้ด้วย
หนังไม่ทันฉายแต่คนยกให้เจฟซาเตอร์อาจจะเป็นพระเอกหลายร้อยล้านคนใหม่ของเมืองไทยแล้วนะ
เอาแล้ว
เออไม่ได้คาดหวังเรื่องนั้นแต่คาดหวังว่าสุดท้ายแล้วพอเข้าไปในโรงแล้วอ่ะแบบได้อรรถรสได้ความมันได้ได้ได้ core message ของเรื่องที่พูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมมากกว่า
อ่ะอีกเพลงหนึ่งแผลเป็นพี่ตูนเพิ่งโพสต์ว่าสิบล้าน
อืม
สิบล้านแล้วใช่
วิว ยังไงคะ
ก็โอ้โห ก็ ความบริสแลมอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นเกียรติจริงๆทุกคนชอบเพลงนี้แล้วก็เป็นเพลงที่ปกติผมไม่ค่อยได้มีโอกาสไป featuring กับใครศิลปินไหนเนาะแล้วก็พอทำมันแล้วมันก็ success ในในใน way ของมันอะไรเงี้ยกับพี่พี่บริสแลมด้วยมันก็ถือเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบเราภูมิใจมาก
ตอนแรกกดดันไหมว่าเออเราจะทำได้สมความเป็นที่แสดงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออผมไม่กังวลตรงนั้นผมเป็นตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าผมจำได้ว่าผมเข้าไปใน Zoom meeting แล้วก็คุยกับพี่ตูนนั่นแหละแล้วพี่ตูนก็เข้ามาในซูมแล้วผมก็เฮ้ยพี่ตูนแล้วผมเริ่มปิดไมค์ <laughs> แล้วเขาก็ขำกันผมก็เลยว่าเออมันเป็นความตื่นเต้นที่เราได้ร่วมงานกับไอดอลกันมากกว่า
ฝันมันเกินไปหลายเท่าไหมคุณเพราะว่าตอนคอนเสิร์ตก็ถือว่ามันเกินฝันแล้วแต่
เออใช่
โอ้แล้ว
อันนี้ได้ทำ
สามสิบ
แบบสาม
เพลงแล้วมัน
ห้า
รอบอ่ะเล่นกันสามรอบแบบโอ้โห
เออสามรอบ อืม
มันมันสุดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่เออไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ทำมันก็เป็นอะไรที่สนุกมาก
หลังจากนี้จะมีแจมกับใครที่แบบติดที่จะเซอร์ไพรส์
มีมี มีแจมแน่นอนแล้วก็เอ่อมีหลายๆเพลงที่วางไว้แล้วก็เพราะว่าเพิ่งเพิ่งส่งอัลบั้มเองแล้วก็ เราก็เลยวางแผนว่าจะทำอัลบั้มหน้าเป็นยังไงเพิ่งอยู่ในโครงนั้นเองก็น่าจะมีแน่นอน
เป็นปีทองเลยเนาะปีนี้เนาะ
นะ ยิ่งกว่าทองอีก
ก็
เออ
ตีเพชรแล้วนะเธออะ
ในในเรื่องในเรื่องเอ่อวิมานหนามก็เล่นตัวละครชื่อว่าทองคำ
<chuckles> อ่า
อ่า
มางาน NESCAFÉ Gold
ก็เป็น
เออโอ้
ทอง
ทองคำเออ
เอาทอง
Golden Time
อ่า relate
เออ
ครับผม
กับชีวิตจริง
เออ
แล้วก็เอ่อมีในอัลบั้มเนี่ยจะมีตั๋วทองที่สามารถรับแล้วก็ไปงาน fansign ได้มีแค่ สี่ร้อย ใบ
อันนี้ตั้งบังเอิญหรือตั้งใจ
ๆอ๋อ
บังเอิญหมดเลย
เอ
เออมันก็มา
ใช่
เออ
เลยจ้ะ
อ
ครับผม
มัน relate มาก
โอเค
อ่ะ
โอเค
ครับขอบคุณเจ
โอเคขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ฟครับ
ขอบคุณครับ ขอับคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
เจฟถ่าย